ขอขออนุญาต เกริ่นนิดหนึ่ง ผมเพิ่งทราบว่าสวเกต เป็น อยู่ในคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิ มนุษยชนของ สภาชุดที่แล้ว ซึ่งเป็นชุดเดียวกับผม แล้วก็เป็นชุดที่ผมได้คดีมาเจ็ดคดีแต่ ผมผมไม่ไม่ได้ยินชื่อเออผมไม่ได้ยินชื่อท่านนะ แล้วก็ในคณะกรรมาธิการนี่มีสาวสวยอยู่เยอะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าท่านท่านอยู่ในช่วงไหนเวลาไหนอย่างไร แต่ผมเพิ่งทราบข่าว นี่คือประเด็นเริ่มต้น ประเด็นต่อมาก็คือว่าวันนี้ ท่านสววันนี้ผมเรียกท่านสวได้เต็มที่แล้วเพราะว่า ท่านได้รับ การรับรองจากกกตและก็ไปรับ เขาเรียกว่าไปรับลงทะเบียนและไปรับบัตรรับอะไรเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ตามกระบวนการกฎหมายแล้ว และ วันนี้กระผมจึงถือโอกาสนี้ เพื่อที่จะมายื่นให้ปปช.ตรวจสอบ กรณีของจริยธรรม ร้ายแรง ประเด็นก็คือ ถ้าเราสังเกตหรือเราจับได้ อดีตสส ราชบุรี หรือสสหลายท่าน ที่โดนจริยธรรมร้ายแรงก็คือในกรณีที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เช่นสสราชบุรีผมไม่ขออนุญาตยกชื่อท่านนะ ก็ในเรื่องของที่ดินที่ถือที่ที่ถือสิทธิ์มาถ้าผมจำไม่ผิดนี่ประมาณสักสัก ตั้งแต่รุ่นพ่อท่าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กรณีของท่านสว ขณะนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าหลายหน่วยงานยืนยันว่า California University เป็นสถาบันหรือเป็นบริษัทที่รับเทียบโอนคุณวุฒิ ซึ่ง ถ้ารับเทียบโอนคุณวุฒิแล้วมาเป็น ไปประกาศนียบัตรหรือเป็นตำแหน่งของ ระดับศาสตราจารย์ ก็เป็นเป็นลักษณะที่ไม่ถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายไทย เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้จึงเห็นหน่วยงานเกือบทุกหน่วยงานที่ออกมาว่าไม่ได้รับรอง ไม่มีการรับรองแม้กระทั่งอาจจะไปถึงขออนุญาต ยกตัวอย่าง ที่ท่านออกมาสัมภาษณ์เมื่อวานคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ก็สัมภาษณ์ว่า น่าจะผู้ที่รับผิดชอบจริงๆก็คือน่าจะเป็นอาจารย์สุขุมหรืออาจารย์นั้นที่ที่ เป็นผู้ เจ้าของโครงการหรืออะไรพวกนี้ ประเด็นนั้นผมไม่ได้ติดใจเท่าไหร่ เรื่องคุณจะจบไหนจบอย่างไรอะไรยังไง ก็ขอให้คุณจบไปปัญหาก็คือในเรื่องของกรณี การที่คุณนำวุฒินั้น ลงในใบสวสามหรือสวสอง เพื่อที่จะประกาศ ให้กับผู้ที่เข้ารับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาได้เห็น ตรงนั้น จะเป็นลักษณะของการกระทำที่ผิดต่อพรบ การได้มาซึ่งสว มาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บสี่ ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนเจ็ดสิบเจ็ดวงสิบวงเล็บสี่ก็คือเขาเขียนไว้ชัดเจนว่านะครับ การให้เอกสาร นะครับนิดหนึ่ง จูงใจให้บุคคลเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถ ผมที่ดูตัวพรบ ตัวนี้ครับ มาตราเจ็ดสิบเจ็ด ตามนี้นะ
ค่ะ อธิบายเลยค่ะ
วงเล็บสี่
หมายความว่า เรื่องวุฒิการศึกษาอะไรต่างๆที่ทางสวท่านเนี้ยนำไปเผยแพร่หรือว่านำไปยื่นในใบสมัครเนี่ยมันส่งผลให้กับคนเลือกเข้าใจผิดเกิดความสับสน
ชัดเจนครับเพราะว่าบุคคล ผมผมเคยยกตัวอย่างว่าตอนนี้ผมลงสมัครสส ผมกำลังเรียนอยู่ระดับปริญญาโท ผมก็ถามกกตว่าผมสามารถลงได้ไหมว่าผมกำลังศึกษาระดับปริญญาโทหรือผมกำลังศึกษาปริญญาเอกกกตเขาไม่ให้ลง และกฎหมาย มาตราเจ็ดสิบเจ็ดของพรบได้มาถึงสว กับการเลือกตั้งสสส เหมือนกัน แต่คนละมาตราแต่เหมือนกันเพราะฉะนั้น จะดูเจตนารมณ์ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือถามว่าผู้ที่ลงอย่างนั้นได้ประโยชน์หรือไม่ และทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เราก็จะเห็นได้ว่ามีท่านผู้สมัครในกลุ่มนี้จากจังหวัดขอนแก่นคนหนึ่ง ที่ส่งไลน์เข้ามาที่ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งได้บอกว่าเขาเองไปเลือกเพราะว่าเห็นว่าคุณสมบัตินั้น เป็นมีเป็นผู้ที่เหมาะสมจะทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา เขาจึงเลือกด้วยประเด็นของคุณสมบัติทางด้านการศึกษา ผมผมเมื่อวานผมก็พูดที่หน้าสถานทูตผมบอกว่า คุณจะจบที่ไหนอย่างไรได้รับการรับรองจากต่างประเทศหรือไม่ ถ้าคุณใช้โดยส่วนตัวโดยบริษัท โดยโรงงานโดยที่ไหนโดยบ้านหรือขึ้นโฆษณาบนทางด่วน ป้ายทางด่วนคุณขึ้นไปเลยเป็นร้อยร้อยแผ่นเป็นสิบแผ่นทั่วประเทศ คุณก็ทำไป แต่ถ้าผมถามกลับว่าถ้ากรณีอย่างนั้น แล้วคุณมาบอกว่าเป็นคุณสมบัติแล้วนำลงไปสู่ระบบราชการ ตรงนี้ จะเป็นการกระทำที่ขัด ต่อกฎหมายที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ ได้รับการเลือกตั้งเป็นสวมีการรับรองมีอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการจริยธรรม เพราะผมจะยกตัวอย่างว่า ผมผมผมจะส่งเอกสารทั้งหมดเหล่านี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ คุณเข้าสู่กระบวนการสมัครระดับอำเภอระดับจังหวัด และก็ระดับประเทศและจนกระทั่งถึงได้รับการประกาศ เพื่อให้ปปช.โปรดพิจารณาวินิจฉัยว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่
อืม เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะทางที่ปรึกษาของ คุณหมอเกตเนี่ยค่ะเหมือนวันวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เขามีการแถลงข่าวกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาส่งเอกสารไปสอบถามทางกกตแล้วว่ามันสามารถใส่วุฒินี้ได้หรือเปล่าแล้วก็ไปใส่ได้ในส่วนสาม
ผมว่าไปดู ผมว่าไปดูให้ดี ผมว่าการการการตอบหรืออะไรก็ตามผมเข้าใจว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ตอบมาก็อาจจะตอบใน ในคนละประเด็นหรืออะไรพวกนี้เพราะ เท่าที่ผมทราบก็คืออาจจะเป็นไปว่าคุณสามารถนำลงได้ในส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่บางส่วนคุณไม่สามารถนำลงได้แต่แต่ผมถามว่า ไม่ว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตแต่ในเมื่อคุณพิสูจน์ได้ว่าคุณวุฒิหรือระดับตำแหน่งศาสตราจารย์ของคุณนั้นไม่ใช่ได้มาด้วยความถูกต้อง และรัฐการไทยไม่รับไม่ยอมรับ และคุณลงไป ในใบสวสามซึ่งมีส่วนได้เสียในเรื่องที่บุคคลอื่นจะมาเลือกคุณ ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ถูกต้องตามพรบ การได้มาซึ่งสวมาตราสิบเจ็ดมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บสิบ
อืม เหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการแถลงข่าวไม่แน่ใจว่าคุณสนธิญาได้ได้ฟังหรือเปล่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าเรื่องของคุณสมบัติที่ลงไปเนี่ยอย่างอย่างเอกสารต่างๆที่มันเป็นใบรับรองเนี่ยเหมือนเขาเอามายืนยันว่ามันได้รับใบรับมันมีการรับรองสถาบันต่างๆแต่ส่วนการเลือกหรือไม่เลือกการเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคนเลือกเอง
เขาพูดไม่รู้กฎหมาย นั่นคือเขาพูดเขาพูดแบบ เอาส่วนที่เขาได้ประโยชน์แต่เขาไม่บอกว่า กฎหมายของพรบการเลือกตั้งสสหรือสวได้มาสวชุดเนี้ยหกหนึ่งเนี้ย เขาต้องก้าวไปอ่าน แต่คือคือถ้าอีกฝ่ายเขาจะพูดในเรื่องประโยชน์ที่เขาจะได้รับ แต่อีกส่วนหนึ่งกฎหมายตัวนี้กำหนดไว้ชัดเจนสัญญาว่าจะให้คุณจะบอกว่าโอเคผมได้รับเลือกตั้งคุณจะได้เป็นที่ปรึกษาคุณผมจะทำถนนผมจะให้อะไรคุณพวกนี้เข้าหมด
อืม
โดนหมด เพราะการจัดการการเลือกตั้งต้องสุจริตและเที่ยงธรรมแต่กรณีการพูดอย่างนี้มันก็ชัดในเมื่อคุณ ที่ที่ผมยกตัวอย่างของผมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมก็มาเรียนปริญญาโทขอลงได้ไหม
อืม
กตเขาไม่ให้ลงอ่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ผมเรียนในประเทศไทยสามารถตรวจเช็คได้เลย วันนี้ถึงขนาดลงแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งมันชัดเจนมากเพราะประชาชนไม่ได้เลือกนะ
ค่ะ
การเลือกตั้งสวครั้งนี้คือเลือกกันเอง
ค่ะ
แล้วก็มีใบแนะนำตัวตัวนั้นทุกคนจะได้รับนั่งอ่าน นั่งอ่านดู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 เพราะเพราะผมเป็นคนเข้าไปเข้าไปอยู่ในกระบวนการเลือกตั้งผมผมก็ไล่อ่านทุกคนนะอย่างเช่นกลุ่มของผมก่อนเลือกตั้งนี่ผมนั่งอ่านเลย ใครมีคุณสมบัติอย่างไงอย่างไงผมว่าคนนี้เหมาะสมเหมาะสมผมก็นั่งติ๊ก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 ไปพอถึงเวลาผมก็เลือกเฟ้น เพราะฉะนั้นการเรื่องของผู้ที่ถูกร้องที่จะจะจะ อธิบายอย่างไรก็ได้แต่ผมกราบเรียน น่าจะภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า สามหนุ่มกลุ่มเดียวกันที่ออกมาแถลงข่าวและถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาแถลงไปมันไม่เป็นความจริง และถ่ายทอดผ่าน สื่อสารออนไลน์คอมพิวเตอร์ผมก็จะไปร้อง ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือตำรวจตรวจสอบว่าสิ่งเหล่านั้นนำลงไปนั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่อ กฎหมายว่าด้วยพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ซึ่งนำลงไป ไม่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 เป็นความจริงและทำให้เกิดการเข้าใจ
เป็นข้อความอันเป็นเท็จ
ข้อความมันเป็นเท็จ
แต่กรณีนี้ก็มีคนออกมาพูดว่าเออมันไม่ใช่เรื่องของหมอเกตแต่ว่าเป็นเรื่องของเหมือนหมอเกตเป็นผู้ถูกกระทำเพราะเขาเข้าใจโดยบริสุทธิ์ใจว่าอันเนี้ยมันคือ
มัน การกระทำประการหนึ่งประการใดในทางอาญา จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมาย เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดไม่ได้ครับ
อ๋อคือคือบอกว่า
ในประเด็นนั้นไม่ไม่ว่าคุณจะอ้างไงก็ตามแต่คุณทำผิดไหมล่ะ
แต่เขาเข้าใจว่าเหมือนเข้าใจว่าสถาบันนั้นน่ะคือสิ่งที่ถูกต้องเขาเป็นผู้เสียหาย
นั่นคุณคุณก็ต้องไปไล่กับกับกับสถาบัน แต่มาอ้างบอกว่าผมไม่ได้ทำผิดนะ หรือสมมุติอ่ะอยู่ดูดีนี่ผมไปต่อยหน้าใครสักคนแล้วบอกว่าคนเนี้ยเขาบอกผมอ่ะเขาเขาบอกว่าผมไป ไปด่าเขาแล้วไปตบเขาแล้วบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่ผิด ซึ่งในทางกฎหมายอาญาจะแก้ตัวว่าตัวเองไม่รู้แล้วทำให้พ้นผิดจากการกระทำไม่ได้ครับ อาญาเขาไม่ให้
ถ้าเกิดว่าสมมติว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพบว่าที่สถาบันเนี้ยมัน มันเป็นสถาบันที่ไม่ถูกต้องมันไม่ใช่อุดมศึกษาหรือว่ามันไม่สามารถที่จะออกใบปริญญาบัตรได้จริงๆแต่ว่าทางสวเกตเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเหมือนเหมือนที่พี่บอกว่าโดยสุจริตไม่ไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าการรับผิดชอบของเขาเนี่ยควรควรจะออกจากการเป็นสวไหม
คือคือผมมองว่าวันนี้ถ้าท่านสวเกต ลาออกจากสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆ ก็ก็ก็จะคลี่คลายไป ก็ก็จะจบไปและประเด็นสำคัญที่สุดก็คือสวเกตอย่าให้ บุคคลหนึ่งบุคคลใดออกมาพูดทุกวันจะฟ้องคนนู้นจะฟ้องคนนี้คนนี้หิวแสงคนนี้เป็นอาจงอาจารย์สอนที่นู่นที่นี่หรือไม่เพราะบุคคลที่ออกมาให้ความเห็นขณะนี้ น้องๆลองดูพี่น้องประชาชนลองดู จบด็อกเตอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ละคนที่จบนอกแล้วเป็นข้าราชการ บางบางท่านก็เป็นเลขา เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาลัยเกษตรหรือเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญอย่างเช่นดรเจต ซึ่งซึ่งซึ่งบุคคลเหล่านี้เขาเป็นที่ยอมรับและเมื่อวานเนี่ย อาจารย์ที่สอนที่ได้ปริญญาเอกและอายุน้อยมากที่อยู่นิด้า
ค่ะ
ท่านก็ไปบอกว่าท่านต้องใช้เวลาถึงเจ็ดถึงแปดปี และวันนี้อาจารย์ที่เขาทำเพื่อที่จะขึ้นไปสู่ รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ก็จะทำให้เขา เเสียใจแล้วก็เข้าใจว่าอยู่ดีๆไม่รู้ใครก็ตามได้เอาตำแหน่งเนี่ย ซึ่งมันทำให้ประชาชนเข้าใจว่าตำแหน่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นตำแหน่งสำคัญหรือด้อยค่าตำแหน่งนั้นลงไป เพื่อจะไปสู่ระดับศาสตราจารย์
หมายความว่าบั่นทอนจิตใจของคนที่
คนทำงานนะบั่นทอนจิตใจคนทำงานหมดอย่าลืมนะครับระบบการศึกษาไม่ว่า
อ่า
อวไม่ว่ากระทรวงศึกษาธิการ ทุกผู้ที่อยู่ในวงการศึกษาเป็นล้านล้านคนเขาต้องการเข้าไปสู่ระดับสูงสุดของเขาก็คือรองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์หรือตำแหน่งที่เขาสามารถขึ้นไปถึงได้ เพราะฉะนั้นอยู่ๆมีใครก็ไม่ตามไม่รู้บอกว่าตัวเองเป็นศาสตราจารย์ แล้วเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมันก็กระทบไปถึงเขาด้วย เพราะฉะนั้น นอกจากจากในเรื่องของสวที่เข้าไปทำหน้าที่ดูแลประเทศชาติไทยแล้วดูแลประชาชนดูแลประเทศดูแลกฎหมายดูแลหลายๆอย่างก็ยังต้องคำนึงถึงผู้ที่ทำงานอยู่ในวงการศึกษาที่จะต้องรักษาน้ำใจของเขาด้วยเพื่อจะนำไปสู่ ประเด็นที่ เที่ยงธรรมและสุจริตมากที่สุดวันนี้ผมจึงร้องในสองประเด็น ก็คือร้องจริยธรรมร้ายแรง แล้วเอาเหตุผลที่ผ่านมาทั้งหมดเข้าไปประกอบ เพื่อให้ปปช.ไต่สวนโปรดพิจารณาวินิจฉัย ผมร้องผมไม่ได้กล่าวหาว่าท่านสวเกต สุจริตหรือไม่หรือทุจริตนะผมไม่ได้กล่าวหางั้นแต่ผมกำลังร้องเพื่อให้ปปช.ไต่สวน ว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้ จริงหรือไม่อย่างไรอย่างที่ น้องถามมาทั้งหมดเนี่ยปปช.ก็จะไต่สวน ก็จะเรียกข้อมูลมาเลยว่าทาง กระทรวงการต่างประเทศ มหาลัยแคลิฟอร์เนียนี่จริงหรือไม่อย่างไรได้รับการปปช.ก็จะสอบแล้วก็เรียกสวเกตเรียกคนร้องเรียกผมเข้ามาสอบ เมื่อสอบทั้งหมดเรียบร้อยประการหนึ่งประการใดก็วินิจฉัยก็ส่งให้ไปตามศาล ความผิดต่างๆนั้นๆซึ่งปปช.เขาจะเรียกสอบ
อืมแต่ท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่การถอดถอนสวท่านนี้
ถ้าเป็นสว และปปช.ส่ง ให้ศาลฎีกาก็เหมือนกับ ญาติผมคนหนึ่งที่เป็นสสที่เพิ่งโดนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ที่โดนเข้าสู่ศาลฎีกาศาลฎีกาก็สั่งห้าม และหนักสุดก็คือ การตัดสิทธิทางด้านการเมืองตลอด ซึ่งตรงนั้นผมไม่อยาก แต่เมื่อเรา มีการท้าทายหรือว่าไม่มีการยอมรับหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาตลอดเวลาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการก็ต้องเข้าสู่กระบวนการและพิสูจน์กันไป
ค่ะกังวลไหมวท่านนี้ก็ออกมาเหมือนขู่ฟ้องหลายคนเลยที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ประเด็นที่หนึ่งผมโดนฟ้องมาเยอะแล้วผมชินตอนนี้ผมขึ้นศาลเหมือนกับ
ค่ะ
ผมจะหาอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆศาลอาญาอยู่เพราะว่าผมมีหลายคดี
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นนี้ผมไม่ได้ไปดูหมิ่นดูถูกอะไรท่านท่านสวเกตเลย
ค่ะ
แต่ผมร้องให้กกต.พิจารณาและวินิจฉัยในเรื่อง ประเด็นเกี่ยวกับคุณสมบัติการศึกษา
ค่ะ
ไปดูข้อมูลผมดิครับก่อนจะฟ้องผม
อืม
หรือบางท่านที่เคยจะฟ้องผมผมยกตัวอย่างกรณี โควิดหนักๆก็มีดาราหลายคนที่ฟ้องผม ฟ้องตำรวจอะไรก็ตามเมื่อไปสู่ชั้นอัยการ อัยการท่านก็ยก คำร้องโดยเด็ดขาด เพราะผมไม่ได้ไปบอกเขา ว่าเขาใช้ความเท็จ แต่บางทีการพาดหัวหรืออะไรก็ตามของน้องๆเขาอ่ะก็ก็อาจจะเป็นลักษณะที่หวือหวาหน่อยแต่ถ้าไปดูเนื้อหาข้างในที่ผมอ่าน ก็เป็นไปตามที่ผมพูด ผมไม่ได้กล่าวหาเขาเลย แล้วก็ผมต้องการพิสูจน์และสำคัญที่สุดอ่ะ เหมือนที่หลายท่านบอกก็คือว่าการที่ คุณเป็นสมาชิกวุฒิสภา เป็นคนของประชาชนเป็นคนสาธารณะ
ค่ะ
คุณต้องยอมรับนะยอมรับการ ไต่สวนการตรวจสอบการที่พี่น้องประชาชนจะด่า อย่างผมได้โดนด่าครึ่งหนึ่งด่าครึ่งหนึ่งชอบหรือเป็นสส ครึ่งหนึ่งก็โดนด่านายกรัฐมนตรีปัจจุบันก็โดนด่าครึ่งหนึ่งก็ด่าคนนี้ก็ด่านั่นคือบุคคลสาธารณะ
ค่ะ
ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ก็ต้องกลับบ้าน นะครับ
ย้อนกลับมานิดนึงค่ะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมองยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้กระแสสังคมมันก็มองว่ายังมีเรื่องร้องเรียนสวอยู่หลายอย่างยังมีเรื่องการแบบล็อกบล็อกโหวตบ้างเลือกสวอย่างไม่สุจริตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ท้ายที่สุดก็มีการรับรองออกมาอยู่ดี
ผม กกต.ปฏิบัติเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายประเด็นที่หนึ่งผมยืนยันเหมือนเดิม
ค่ะ
สองผมสนับสนุนการเลือกตั้งแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับ ผมร้องอัยการสูงสุดอยู่นะ
ค่ะ
ขณะนี้เรื่องกรณีของการที่ การที่ กระบวนการเลือกตั้งที่มิให้คน สมัครกลุ่มเดียวกันเลือกกลุ่มกลุ่มกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมร้องอยู่ที่อัยการสูงสุด และถ้าอัยการสูงสุดไม่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผมเป็นผู้ส่งเองภายในสามสิบวัน เพราะผมเข้าใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ โดยรัฐธรรมนูญเขียนไม่ให้เลือกตั้งในกลุ่มเดียวกันแต่มาจับเลือกตั้งกลุ่มเดียวกันตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดประเทศ แต่วันนั้นผมเคยบอกแล้วว่าสวชุดนี้ที่ผมยอมรับได้คือเป็นสว สีเหลือง ที่เทิดทูนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเช่นเดียวกับผม ถ้าไปดูที่ผมลงสมัครไปสมัครของผมผมเขียนชัดว่า ไม่สนับสนุน การแก้ไขรัฐธรรมนูญและแก้ไขมาตราหนึ่งสองไม่สนับสนุนการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสองและเหตุผลตรงนี้แหละที่ผมไม่ผ่านระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครแต่ผมชัด และที่ผมต้องการให้สวชุดนี้ผมรอรอดูว่าเมื่อการประชุมและมีการขยับ และมีพฤติกรรมอะไรที่แสดงออกว่าไม่ตรงกับแนวคิดผมโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมก็จะไม่ถอนเรื่องที่อัยการสูงสุดและผมจะฟ้อง ถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้สภาชุดนี้ เป็นโมฆะ เพราะขณะนี้ก็ได้ยินเสียงนะคุณอังคณา นีละไพจิตรก็ออกมาพูดเช่นบอกว่ามีการสวจับกลุ่มกันเพื่อจะขอเงินเพื่อจะขอเงินเดือนเพื่อจะอะไรสารพัดผมมองว่าปัญหาเหล่านั้นต้องระวังอย่าให้ออกมามากมายนะ มันจะเป็นภาพไม่ดีกับสวและถ้าเป็นอย่างนั้นมากๆเนี่ยผมก็ร้องศาลรัฐธรรมนูญ แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็โทรมาที่ อีกหลายคนเพราะปัจจุบันก็มีผู้ใหญ่โทรมาพอมั้งพอมั้ง แต่เพราะว่าเมื่อผมผมเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเขาบอกว่าผมหิวแสงแล้วทั้งทั้งที่ผมเป็นผู้ร้องคนแรกสวเกตที่กต ก็ต้องเดินต่อครับ ส่วนถ้าสวถ้าสมมุติผมพูดตรงนี้ได้เลย ถ้าสวเกตลาออกจากสมาชิกวุฒิสภา ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ผมพร้อมจะถอน เรื่องที่ปปชและทุกที่หมด เพื่อให้สภานี้เดินไปได้ เท่านั้นเอง
โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ